โดยเมื่อวานเนี่ยค่ะสำนักข่าว BBC นะคะได้ออกบทวิเคราะห์พิเศษเกี่ยวกับเรื่องท่าทีของผู้นำรัสเซียออกมานะคะ BBC วิเคราะห์เงื่อนไขข้อเรียกร้องที่ปูตินแถลงก็สรุปได้ว่าปูตินเนี่ยต้องการบอกกับผู้นำสหรัฐว่าเส้นทางสู่การหยุดยิงเนี่ยเต็มไปด้วยเงื่อนไขที่แทบจะทำไม่ได้เลยอันนี้มาจากในมุมของบทวิเคราะห์นี้นะคะ อย่างแรกเนี่ยคือเรื่องที่ปูตินพูดถึงก็คือเรื่องของ การจัดการกับต้นเหตุของสงครามที่เกิดขึ้น โดยบทความนี้นะคะมองว่าสิ่งที่ปูตินพูดถึงนะคะสิ่งที่เป็นสาเหตุที่แท้จริงสาเหตุที่รากฐานของมันเนี่ย บทความมองว่าใจความมันอยู่ที่การที่รัสเซียเนี่ยยอมรับหรือไม่ยอมรับการตัดสินใจของยูเครนในฐานะรัฐอธิปไตยไม่ใช่รัฐบริวารของรัสเซีย
Тех, кто
เห็นได้ชัดจากอะไรนะคะบทความเขาก็บอกว่า
было сказано
คือการที่ยูเครนเนี่ยต้องการเป็นส่วนหนึ่งของนาโต้แล้วก็สหภาพยุโรปอย่างมากโดยเรื่องนี้เนี่ยถูกบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญของยูเครนแต่สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ปูตินไม่เห็นด้วยมาตลอดทั้งที่ในฐานะที่ยูเครนเป็นรัฐอธิปไตยเนี่ยนะคะการตัดสินใจว่าเขาจะร่วมหรือไม่ร่วมกับนาโต้เนี่ยก็ควรที่จะเป็นสิทธิ์ในการตัดสินใจของยูเครนแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัสเซียก็แสดงท่าทีของความไม่เห็นด้วยมาตลอดนะคะซึ่งสำหรับประเด็นนาโต้เนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้ตัดความเป็นไปได้นี้ออกไปแล้วนะคะเรื่องที่ยูเครนจะเข้าร่วมนาโต้แต่บทความก็บอกว่าปัญหาอยู่ที่ว่าปูตินเนี่ยไม่ยอมรับว่ายูเครนเป็นรัฐเอกราชแล้วก็มีสิทธิในการตัดสินใจในกิจการแห่งรัฐของตนเอง โดยบทความก็ยังตั้งข้อสังเกตอีกประการหนึ่งนะคะก็คือบอกว่านับตั้งแต่เริ่มสงครามเนี่ยประธานาธิบดีปูตินได้พูดถึงเรื่องของการปลดอาวุธยูเครนหรือการไม่ให้ชาติตะวันตกส่งอาวุธให้ยูเครนซึ่ง BBC ชี้ว่าโดยสาระสำคัญของข้อเรียกร้องนี้นะคะรัสเซียเองเนี่ยก็ต้องการมองหาหลักประกันความมั่นคงให้ตัวเองด้วยเช่นกัน ส่วนสำหรับคำถามที่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่นะคะที่รัสเซียจะหยุดสะสมกำลังอาวุธแล้วก็ ยุติการระดมพลนะคะบทความ BBC มองว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลยแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าผู้นำรัสเซียจะยอมประนีประนอมเพื่อการหยุดยิง นอกจากนี้ยังชี้ค่ะว่าประธานาธิบดีปูตินรู้สึกว่ากำลังเจรจาในจุดที่รัสเซียได้เปรียบเหนือยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาเพิ่งกลับมาจากแนวรบในแคว้นคูร์สที่รัสเซียเนี่ยเพิ่งยึดคืนมาได้จากยูเครนราวๆ80%ของพื้นที่นะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับปูตินแล้วนะคะการหยุดยิง30วันเนี่ยจะทำให้รัสเซียเนี่ยหลุดจากสถานะที่กำลังได้เปรียบแล้วก็เปิดทางให้ยูเครนได้สะสมกำลังอีก ครั้ง
Я хотел бы поблагодарить
และเงื่อนไขที่ปูตินตั้ง มาเนี่ยก็
руководство главного оперативного управления.
เท่ากับเป็นการตั้งเงื่อนไขให้ ข้อตกลงหยุด
Практически я слышу их каждый день.
ยิง 30 วันเนี่ยยากที่จะเกิดขึ้นนะคะอันนี้เป็น มุมวิเคราะห์จาก BBC นะคะต่อท่าทีล่าสุดของปูติน
1220 мотострелковую 177.
คำถามนะคะหลังจากที่ดูเหมือนว่า ปูตินเนี่ยตั้งเงื่อนไขเอาไว้นะคะเงื่อนไขที่ยากนะคะเรื่องของการที่จะหยุดยิงทีนี้ถ้าสหรัฐต้องการที่จะกดดันปูตินต่อนะคะให้ยอมรับการหยุดยิงอย่างน้อยหยุดยิง30วันเนี่ยทรัมป์มีไพ่อะไรอีกในมือที่จะใช้สำหรับการกดดันรัสเซียนะคะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์ก็เคยออกมาบอกว่าจะคว่ำบาตรรัสเซียชุดใหญ่แต่อย่างที่เมื่อวานเราได้รายงานกันไปนะคะว่าก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองไปในทิศทางเดียวกันว่า ให้คว่ำบาตรชุดใหญ่อีกเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นผลนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะมีสื่อในสหรัฐนะคะรายงานชี้ว่าทรัมป์เนี่ยกำลังเริ่มใช้ไพ่คว่ำบาตรนี้แล้วนะคะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะสำนักข่าว CBS ของสหรัฐรายงานโดยอ้างแหล่งข่าว4คนที่เกี่ยวข้องกับแผนคว่ำบาตรที่ระบุว่ารัฐบาลทรัมป์เนี่ยกำลังเพิ่มข้อจำกัดต่อภาคพลังงานแล้วก็ธนาคารของรัสเซียนะคะด้วยการจำกัดการเข้าถึงระบบการชำระเงินของสหรัฐมากขึ้นซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่ออุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซของรัสเซีย กระทรวงการคลังสหรัฐตัดสินใจไม่ต่ออายุข้อยกเว้น 60 วันที่รัฐบาลไบเดนเคยอนุญาตให้กับบางบริษัทด้านพลังงานของรัสเซียให้เข้าถึงระบบการชำระเงินสวิฟต์ได้นะคะซึ่งหากรัฐบาลทรัมป์ใช้มาตรการนี้จริงเป็นไปตามที่รายงานจริงนะคะธนาคารรัสเซียที่เคยได้รับข้อยกเว้นตามคำอนุญาตของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ระบบการชำระเงินของสหรัฐสำหรับการซื้อขายพลังงานได้อีก ทั้งนี้ก็คาดว่ามาตรการคว่ำบาตรรัสเซียหากเกิดขึ้นนะคะก็จะทำให้ประเทศอื่นๆซื้อพลังงานจากรัสเซียได้ยากขึ้นก็อาจส่งผลให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้น5ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลหลังจากราคาเพิ่งปรับตัวลดลงในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็ไปต่ออีกคำถามว่าอ้าวแล้วถ้ามาตรการคว่ำบาตรไม่ได้ผลนะคะอย่างที่นักวิเคราะห์หลายคนเขามองว่ามันไม่น่าจะได้ผลประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยยังเหลือไพ่อะไรในมืออีกนะคะที่จะกดดันรัสเซียกดดันปูตินนักวิเคราะห์บางคนเนี่ยเขาก็มองว่าไพ่ในมืออีกใบของทรัมป์นะคะนั่นก็คือการส่งอาวุธให้ยูเครนเพื่อเอาชนะรัสเซียในบางแนวรบค่ะ โดยถ้าถามว่าทำไมนี่จึงเป็นไพ่ที่สำคัญนะคะ ก็ย้อนกลับไปนะคะเพราะวิธีนี้เนี่ย เขามองว่ามันจะไปจัดการกับสาเหตุที่ทำให้ปูตินไม่ยอมเจรจาซึ่งก็คือการคิดว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองได้เปรียบอยู่ในสนามรบ การเจรจาเนี่ยจะทำให้รัสเซียหลุดจากสถานะความได้เปรียบที่เป็นอยู่ดังนั้นเนี่ยหากมีการส่งอาวุธไปให้ยูเครนมากพอที่จะป้องกันการโจมตีทางอากาศของรัสเซียแล้วก็โจมตีรัสเซียในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะก็จะทำให้ปูตินตระหนักได้ว่าการตกลงหยุดยิงเนี่ยเป็นผลประโยชน์ของรัสเซียเองแล้วก็ยอมเข้าสู่การเจรจานะคะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนทำให้จากที่อยู่ในสถานะที่ได้เปรียบเนี่ยให้กลับมาเป็นสถานะที่อาจจะเสียเปรียบนะคะก็คือเป็นการบีบอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ซึ่ง ล่าสุดนะคะรัฐบาลทรัมป์เนี่ยดูเหมือนจะเริ่มใช้ไพ่ใบนี้ด้วยเช่นกันนะคะหลังแหล่งข่าว2รายที่เกี่ยวข้องกับการส่งอาวุธให้ยูเครนออกมาระบุกับสำนักข่าวรอยเตอร์สนะคะว่าสหรัฐเตรียมส่งระเบิดพิสัยไกลให้กับยูเครนอีกครั้งค่ะโดยเป็นระเบิดรุ่นที่ได้รับการพัฒนาให้สามารถป้องกันการรบกวนจากรัสเซียได้ดีขึ้นซึ่งจะทำให้ยูเครนสามารถโจมตีเป้าหมายที่สำคัญของรัสเซียได้แม่นยำขึ้น ก็จะไปเพิ่มโอกาสสร้างความเสียหายให้กับกองทัพรัสเซียจนต้องถอยร่นได้ และถ้าสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะผู้นำรัสเซียก็อาจคิดทบทวนเรื่องการเจรจาสันติภาพมากขึ้นค่ะ